สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเรียนสัมผัสทั้งห้ากันนะคะ ของร่างกายมีอะไรบ้างคะสัมผัสทั้งห้า
ใช่ มีจมูก
ตอบคนละข้อต้านอ่ะ อ่ะพี่ตูนก่อน
จมูก
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
มันเรียกว่าอะไรนะ
มันคือ no
No
nose อ่ะแล้วของตั้นล่ะคะ นี่นี่อะไร
อาย
eye ก็คือตาใช่ไหม แล้วอะไรอีก
เมาปากเรียกว่าปาก
ปากไม่ใช่ ปากไม่ใช่ มันคือข้างในปากอะเรียกว่าอะไร
ลิ้น
ลิ้น อ่า tongue
ลิ้น
อ่า tongue จะไว้รับรสใช่ไหม
ช้าง ถ้ารับรสรับรสรสเผ็ดรส
แล้ว แล้วอะไรไว้จับ
รสครีม
ไว้หยิบจับสิ่งของ
เอ่มมือ hands
hand
มือ
อ่า ไล่ใหม่เลย eye eye อยู่ไหน
Eyes.
eye
Eyes.
ด้านชี้ eye สิ eyes
Eyes.
สองข้างเลย eyes
Eyes.
ear ear อยู่ไหน
Ear ยาหู ยาหู
ear ด้านเอา ear อยู่ไหน ear
เอี
ears
ย
ear nose
Nose.
nose
Nose.
แล้วก็ tongue
แล้วก็ช้าง
tongue
ช้าง
tongue ไหน tongue
ช้าง
แล้ว hand hand อะ
ช้างหนูช้าง
hand ไว้ touch ไว้หยิบจับอะ touch
ชัดชัด
hand
อ่า
อ่า ครบแล้วนะ มีห้าอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
อะไรที่ไว้ touch
ทัสมือ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
มือมือมือ เรียกว่า
hand
hand เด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 
อ่าเก่งมากค่ะ แล้วอะไรที่ไว้
เดเด
see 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 อ่ะ see everything เลย มองเห็นทุกสิ่งอย่างอะไร
ตา ตา ตา
eyes ใช่ไหม
อาย
อะไรที่ไว้เอ่อ listen ไว้ฟัง
หู
ear
เอียใช่เอียเอีย
โอเค แล้วอะไรอีกครับ
อืม
ครบยัง แล้วอะไรไว้
แล้วครบแล้วครับ
กินอาหารไว้สำหรับ ไว้รับรสอาหาร ลิ้นใช่ไหมเรากินอะไรจะได้รู้รสใช่ไหม ครบยัง
ครบแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
บา ย